สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสูตรปุ๋ยนะครับมีพี่ๆน้องๆได้สอบถามเข้ามานะครับต้อมยังไม่ได้ทำนะครับรอน้ำด้วยแล้วก็อีกอย่างมีฟางแล้วก็อาจจะพักดินด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามอีกทีนึงนะครับให้ฝนตกบ้างนะครับเดี๋ยวจะปั่นเหมือนกันนะครับก็ มีพี่ๆน้องๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมที่เกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ยเนี่ย ใส่ ปุ๋ย3ครั้ง2ครั้งดีแล้วใส่สูตรไหนนะครับคือตอนนี้ต้อมทำสูตรปุ๋ยไว้อยู่นะครับที่เคยใส่อย่างรุ่นที่แล้วที่ได้ข้าวพอได้อยู่นะครับแล้วข้าวเต็มโครงดีด้วยในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นะครับเลือกวิธีการใส่ปุ๋ยเนี่ยอยู่ที่เจ้าของนาอยู่ที่เจ้าของที่จะใส่ว่าจะใส่แบบไหนใส่แล้วบำรุงอะไรนะครับแล้วข้าวของเรามีการเจริญเติบโตงามหรือเปล่านะครับเพราะดินแต่ละพื้นที่อย่างของต้อมเนี่ยต้อมทำ3รอบติดเลยดินก็ไม่ค่อยมีความสมบูรณ์ถูกไหมครับดังนั้นเราก็ต้องหาธาตุอาหารหรือ เขาเรียกว่าตัวช่วยในการที่ว่าจะทำให้ดินร่วนซุยได้นะก็คือต้อมถ้าจะทำต้อมจะหมักตัวตอง8ของลุงตี๋ตะวันแดงนะครับย่อยสลายฟางข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งหญ้านะครับเราย่อยได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้าวดีดเนี่ยจะประมาณ10วันนะครับแต่ถ้าเป็นปกติหญ้าปกตินะ5-7วันก็ย่อยแล้วนะครับ1ขวดเนี่ยได้ประมาณ2ไร่2ไร่นะครับก็ ตอนนี้พักดินไว้ก่อนรอฝนตกก่อนนะครับส่วนปุ๋ยเนี่ยไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะใส่แบบไหนจะเอาสูตรเก่าๆที่ต้อมเคยลงคลิปไว้ก็ได้นะครับหรือจะเล่นตัวใหม่ก็ได้เดี๋ยวต้อมจะปักในคลิปนี้ไว้นะครับว่าใส่แบบไหนนะครับชั่งเป็นกิโลเอานะครับหรือเราจะใส่เป็นลูกเลยก็ได้นะครับคือถ้าเป็นลูกเมื่อก่อนที่ต้อมใช้ก็คือในช่วงแรกช่วง30วันน่ะ ต้อมจะใส่ยูเรีย2ลูกนะครับแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ1ลูกนะครับแล้วมาใส่ทีในช่วง60วันในช่วงของข้าวตั้งท้องต้อมก็จะใส่สูตรเสมอ15 15 15 2ลูกยูเรีย1ลูกคือจบ นะครับแต่มาในฤดูกาลที่ ทำมาใส่เริ่มใส่3ครั้งนะครับครั้งแรกจะใส่อยู่ 15-18 วัน ไม่เกิน20วันนะครับครั้งที่2จะใส่อยู่ประมาณ 25-30 ครั้งที่3ใส่ช่วงข้าวท้องนะครับคราวนี้การแตกต่างระหว่างการใส่ปุ๋ย2รอบกับ3รอบเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมมีครับคือในช่วงแรกที่ใส่ปุ๋ยน้อยเพราะว่าดินเราเพิ่งทำนาเพิ่งทำข้าวมามันก็จะมีธาตุอาหารครบถ้วนอยู่พอเราทำไปนานๆครั้งเข้าดินเราไม่ได้พักเราก็ต้องหาตัวช่วยนะครับหาตัวช่วยมา เขาเรียกว่าบำรุงดินดังนั้นการใส่ปุ๋ยเนี่ยอยู่ที่ความชอบความพึงพอใจแล้วก็อีกหนึ่งอย่างอยู่ที่การเจริญเติบโตของข้าวด้วยนะครับยังไงต้อมก็มั่นใจนะครับว่าการใส่ปุ๋ยมากใส่ปุ๋ยหลายรอบจะดีกว่านะครับเราไม่ต้องใส่เยอะแต่เราทยอยใส่เอานะครับเพื่อไม่ให้ ข้าวขาดธาตุอาหารเป็นช่วงๆนะครับอย่างต้อมมองว่า3รอบดีนะครับ ใส่3รอบมาตลอดรอบแรกอ่ะ15 ถึง 18 วันอ่ะเราอ่อยเอา15กิโลกรัมถึง20กิโลกรัมอ่ะได้เลยถึงแม้มันจะเปลืองปุ๋ยเพิ่มขึ้นลูกถึง2ลูกหรือ3ลูกเงี้ย แต่ผลออกมาผลผลิตออกมาต้องว่าดีกว่า นะครับก็อยู่ที่ดินด้วยนะครับเราจะใส่ยังไงข้าวหนัก ข้าวไม่ถึง100วันข้าว100วันนะครับ110วัน120วันอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่สภาพข้าวนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะแถวบ้านต้อมเขาจะทำข้าว100วันนะครับ100วันก็คือ105วันอย่างพวกตระกูลแจสมิน85นี่ก็110ถึง115วันหอมปทุมนี่ก็ไม่มีใครทำนะเพราะหอมปทุมนี่แถวบ้านต้อมขายยากนะครับก็ ใส่สูตรไหนที่ทำให้รู้สึกว่าดีนะครับต้อมว่ามาใส่สูตรหลังที่ต้อมเคยใช้ก็ดีนะครับแต่ถ้าอยากจะใส่2ครั้งเหมือนรุ่นแรกๆที่ต้อมใช้ก็ดีเหมือนกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกสูตรปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็น4600บวกกับ15 15 15หรือจะเอามาบวกกับ16 20 0หรือจะมาบวกกับ16 88เนี่ยได้ทั้งหมดในช่วงแรก ใส่ได้เลยนะครับแต่พอมาช่วง60วันหรือข้าวตั้งท้องเนี่ย ต้อมอยากจะให้บวกตัวกลางกับตัวท้ายไปด้วยตัวแรกใส่นิดหน่อยได้ เพราะส่วนใหญ่ที่ต้อมใส่ในรอบที่แล้วต้อมจะใส่15 5 20นะครับหรือ15 5 25ก็ได้บวกกับ0060ยังไงตัวหน้าก็มีอยู่แล้วถูกไหมครับ ทีเนี้ยต้อมลองวัดมาแล้วระหว่างใส่4600บวกกับสูตรเสมอเนี่ย15 15 15เนี่ยกับ15 5 20เนี่ยกับ0060เนี่ยต้อมว่า15 5 20กับ0060ดูดีกว่าในเรื่องของข้าวเข้าเต็มโครงนะครับเข้าเต็มเมล็ดดีกว่านะถ้ามาเปรียบเทียบนะครับที่ต้อมได้ใส่มานะครับก็ลองไปพิจารณาดูเดี๋ยวต้อมจะปักสูตรปุ๋ยไว้แล้วก็ พี่ๆคนไหนมือใหม่นะครับที่ อยากจะลองใส่สูตรต้อมดูก็ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าสูตรปุ๋ยมันไม่ตายตัวใส่สูตรไหนก็ได้แต่ผลตอบรับที่ออกมาก็คือช่วงเก็บเกี่ยวเรามาวัดกันตรงนั้นนะครับถ้าไม่โดนเกี่ยวกับเรื่องของแมลงหรือเชื้อราเชื้อโรคต่างๆเนี่ย สูตรปุ๋ยที่ต้อมใส่ในรอบหลังมาค่อนข้างที่จะดีนะครับครบดีด้วยแล้วก็ให้น้ำหนักดีนะครับอันนี้ก็ฝากมาบอกพี่ๆนะครับเห็นตอบถามคลิปเก่าๆต้อมไม่แน่ใจนะเจอแต่คลิปเก่าๆพอคลิปใหม่ต้อมเหมือนจะไม่ค่อยมีคนดู นะครับน่าจะเป็นโดนสแปมเพราะว่าเห็นมี เขาเรียกบัญชีแปลกๆเข้ามาเยอะเหมือนกันนะในช่วงนี้นะครับเข้ามาเป็นสแปมอยู่นะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆช่วยเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับที่ต้อมบอกนะครับคือ ไถใส่น้ำแล้วก็ปั่นแล้วก็หมักได้เลยตัวตอง8นะครับเป็นกรดฮิวมิกนะครับช่วยบำรุงดินนะครับเป็นกรดฮิวมิกนะครับช่วยบำรุงดินแล้วก็ย่อยสลายฟางข้าวข้าวดีดข้าวเด้งได้ทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ เขาเรียกว่ากึ่งเคมีนะครับ อันนี้ก็มีทั้งหมดนะครับของลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ ก็พี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจฝากคอมเมนต์ไว้ที่ช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลย หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 0994199366 เบอร์ลุงตี๋นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ